แต่ก่อนแปลงตรงนี้นะครับปลูก ข้าวนะครับ แต่พื้นที่ไม่เหมาะสมผลผลิตได้น้อยนะครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ มาปลูกมาเปลี่ยนเป็นมะขามเทศนะครับ
จากผืนนาอันแห้งแล้ง สู่แปลงมะขามเทศสร้างรายได้ นายดุสิต ชำนาญ เกษตรกรโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร ตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดชัยภูมิ เป็นเกษตรกรบ้านสะเดา ตำบลบ้านเตา อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ โดยสภาพพื้นที่ที่ไม่มีความเหมาะสมในการปลูกข้าว เมื่อได้รับการส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่ จึงมีความสนใจในการปรับเปลี่ยนเป็นพืชอื่น จากพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ จึงตัดสินใจแบ่งพื้นที่ ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชจำนวน สาม ไร่ เป็นมะขามเทศเพชรโนนไทย
แปลงนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับปลูกข้าวแต่ผลผลิตได้รับไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็เลยปรับเปลี่ยน มาเป็นปลูกมะขามเทศนะครับ รู้สึกว่าได้ค่าตอบแทนสูงนะครับปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดทั้งปีนะครับ
มะขามเทศเป็นพืชที่โตเร็ว แปลงที่ปรับเปลี่ยนนี้สามารถเก็บผลผลิตได้ในปีแรก ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ต่อเนื่องไม่ขาดช่วง ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น เกษตรกรสามารถมีรายได้เพิ่ม จากการปรับเปลี่ยนการปลูกพืช และได้ถูกคัดเลือกเป็นเกษตรกรต้นแบบ การปรับเปลี่ยนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดชัยภูมิ เนื่องจากเป็นบุคคลที่ถือว่าประสบความสำเร็จในการปรับเปลี่ยน และมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่บุคคลอื่น
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่นได้ขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่ โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ เอส สาม และ เอ็น ในพืชเศรษฐกิจหลัก ได้ปรับเปลี่ยนพืชตามความเหมาะสม และติดตามให้คำแนะนำและคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบเพื่อเป็นจุดที่ใช้ขยายผลให้เกษตรกรรายอื่น เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่นสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ที่สนับสนุนส่งเสริมโครงการ ดีๆมามอบให้กับครัวเรือนของผมนะครับ ผมก็สัญญาว่านะครับจะพัฒนานะครับให้ ให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโซนนิ่งได้มาศึกษาดูงานนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับผม